มาแล้วจ้า
โอ้ โคตรน่ากินเลย
โคตรหอมเลยอ่ะ
โหแม่ ตอนแรกนึกว่ากะเพราธรรมดา แต่นี่มันโคตรกะเพราเลยอะ
โหแม่โคตรน่ากินอ่ะ โอ้ยท้องร้องหิวอ่ะ
เฮ้ย ตั้งแต่ล็อกดาวน์ไม่ได้ออกมากินอะไรอร่อยๆเลย
ใช่ อยู่บ้านน่ะ กินแต่ไข่กับมาม่า
กินไข่จนหน้าเจ๊กลมแล้วเนี่ย อยากกินอะไรอร่อยๆบ้างอะ
เบื่อบ้าน ก็อยู่แต่บ้านเนี่ยออกไปไหนก็ไม่ได้
เอ้าแล้วกินอะไรกันดีอ่ะ
ไปบอกให้แม่ทำอะไรอร่อยๆให้กินกันไหม
ไปบอกแม่กัน
เอาดิเอาดิดิไป
เฮ้ย ไม่เห็นจะมีเลยกล้วยด่างหายากหาเย็นจริงๆเลยมีแต่อะไรเนี่ยใบกล้วยเหี่ยวๆ โอ้ย หายากหาเย็นจริงๆเลยกล้วยด่างเนี่ยอยากจะได้เงินหมื่นเงินแสนกับเขามั่งเนี่ยไม่เห็นจะได้เลย ไปหาต่อดีกว่า
ทุกคน เดี๋ยวมื้อเนี้ยต้องให้แม่จัดอะไรอร่อยๆให้กินแหละ
ใช่แม่ไม่ทำอะไรอร่อยให้กินนานละ
เฮ้ยทุกคนทุกคนนั่นใช่แม่เปล่าอะ
ชัดเลยนั่นมันแม่นี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
แม่หาอะไรของแม่อะ
หากล้วยไปขายมั้ง
คงงั้นแหละ
แม่
แม่
ทำไมอ่ะ
เอ้าแม่หากล้วยด่างอยู่ลงมานี่แล้วลูก
ไม่เอาอะแม่แม่ขึ้นมานี่
เข้ามานี่แม่
โอเคโอเคโอเครออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่ขึ้นไป เฮ้ยหาไม่เจอเลยเดี๋ยวมาหาใหม่ไปหาลูกก่อน โอ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นไม่รู้จะลงไปทำไม เอ้าเด็กๆมาช่วยแม่ดิชิวมาช่วยแม่ดิ โอ้ย ยืนกันอยู่นั่นน่ะโอ้ย
แล้วแม่จะลงมาทำอะไรของแม่อะ
ก็แม่ลงไปหากล้วยด่างอะดิก็อยากจะได้ตังค์เยอะอย่างเขามั่งอะ
รอแม่แล้วแม่ไปหาในบ้านคนอื่นเขาเนี่ยนะ
ไม่ใช่แม่เราก็โดนตำรวจจับหรอกข้อหาบุกรุก
ใช่แม่แล้วก็ได้ไปนอนคุกก่อนเจอกล้วยด่างออก
ไม่หรอกก็แม่กะว่าถ้าแม่เจอนะเดี๋ยวแม่ก็จะซื้อต่อเขา แล้วมาทำอะไรกันเนี่ย มากัน4 คนอีกแกอีกแก
ก็พวกเราหิวอะแม่
ทำอะไรให้พวกเรากินหน่อยดิ
อร่อยอร่อยนะแม่
ขอเมนูพิเศษนะแม่
แม่ว่าแล้วรวมตัวกัน4 คนเมื่อไหร่นะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย อะไรอร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวแม่ทำกะเพราให้กิน
กะเพราอะนะแม่
นี่พิเศษแล้วเหรอ
กะเพรา
โหมันพิเศษตรงไหนอะแม่
เออนะกะเพราแม่อร่อยสุดสูตรเด็ดนะแม่จัดให้พวกเรารออยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มา อันนี้40อันนี้38 38พอแล้ว กุ้งอะไรตั้ง175 บาท อ๋อเอาอันนี้ดีกว่า90 บาทเอง เอาอันนี้แหละ ถูกกว่าตั้งเยอะแล้วก็ได้เยอะกว่าด้วย เดี๋ยววันเนี้ยได้รู้จักฝีมือกะเพราแม่แพน
โอ้ยหิวแม่เสร็จจังเนี่ยเอ้ยหิว
หิวแล้วอ่ะ
ตาลายไปหมดแล้ว
เอ้ยหิว
เรียบร้อย อ้าวกะเพราจานใหญ่ของแม่แพรมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
โอ้ โหน่ากินเลย
โคตรหอมเลยอ่ะ
โหแม่ ตอนแรกนึกว่ากะเพราธรรมดา แต่นี่มันโคตรกะเพราเลยอะ
โอ้โห เนื้อแน่นๆเลยแม่
โหแม่โคตรน่ากินอ่ะ
ก็แม่บอกแล้วว่าแม่จัดให้กะเพราแม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
แม่แล้วน้องจะกินได้ไงอ่ะแม่ใส่พริกมา
อ๋อของน้องอะเหรอไม่ต้องกินกะเพราเพราะแม่อะ จัดให้
โหแม่เรือจมแล้วมั้ง
อะไรอ่ะพี่ชิวอะไรเรือจมอ่ะ
ก็ลำเอียงไง
เอาก็น้องอะกินกะเพราเผ็ดๆไม่ได้แม่ก็ต้องซื้อพิซซ่าให้น้องแล้วแถมถ้าพวกเรากินพิซซ่ากันหมดนะมันก็แพงอะดีแล้วมันก็เปลืองแต่แม่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ากะเพราของแม่เด็ดสุด
ดีนะที่น้องกินเผ็ดไม่เป็นลาปากเลย
เอากินกันได้แล้วกะเพราแห้งหมดแล้วนะ
เออไปกินกิน
ก็จริงอ่ะที่น้องกินเผ็ดไม่ได้
อ่ะ
กินไปกินไปอ่ะนี่ของพิซซ่าของซีซ่า
โอ้โหก็น่ากินนะเนี่ย
แม่เด็ดบอกให้
พี่ขอกุ้งแล้วกัน
นี่ของหนู
มากสุดยอดอ่ะ
กุ้งโคตรหวานอ่ะ
กะเพราแม่เด็ดสุดๆเลยอ่ะ
อยู่แล้วแม่บอกว่าของแม่อร่อยสุด
ขายได้ขายได้พี่ขอนี้
กุ้งอร่อยอร่อยกุ้งดุบๆเลยแม่
อร่อยอ่ะ
ต้องกินกับไข่ด้วย